โอเคก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมมาอยู่ในเกม Ark Survival Evo เหมือนเดิมนะ Mobile นะครับ วันนี้ผมจะมาจับ Argentavis กันนะ เลเวล 22 นะ ผมก็เลยจับนะ เพราะว่าผมต้องการตัวที่เลเวลมากกว่าเลเวล 15 นะ ถึงแม้ทีเด็กไอตอนนั้นเลเวล 5 ก็ตาม แล้วก็ช่างมันเถอะครับ ตอนนี้ผมเจอโลด้วยนะครับ ผมต้องฆ่ามันก่อน ไม่งั้นมันก็จะ ฆ่า ไดโนเสาร์ผมนะ ครับผม เลเวล19นะตัวนั้นไม่จับเพราะว่าเจอตัวเลเวล22เลเวลดีซะด้วยนะครับ ตัวนี้ ใช้แค่10เนื้อน่องเองครับถึงจะจับได้ ซึ่งเจ้าอาเจนเนี่ยนะครับผมมันจะค่าสลบลดเร็วนะ แต่ว่าค่าอาหารก็ลดเร็วเช่นกัน แล้วผมขอตัดไปตอนที่จับใกล้เสร็จเลยนะครับผม บ๊ายบายเอ้ย โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็จะทำการเอาเนื้อน่องมานะ แล้วก็เนื้อธรรมดาอีกสัก2กองนะ เนื้อน่องเอามาให้หมดเลย โอเคนะครับผม ตอนนี้อาเจนน่าจะได้แล้วเหรอครับ เพราะว่าผมหลับไป2ครั้งแล้ว บ๊ายบาย ได้แล้วครับผม Argentavis นะครับ ตอนนี้ได้เลเวลมาอยู่ที่32นะครับผม น้ำหนัก399นะครับ ใส่เข้าไปเลย บินถือว่ากำลังพอดีนะครับผม ไม่ได้เร็วมาก แถมเจ้า Argentavis สามารถเป็น smithy ได้ด้วยนะครับผม อันนี้บอกสำหรับเป็นผู้เล่นสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ผู้เล่นเก่าอาจจะรู้แล้ว ซึ่งอาเจนทวิก็คือ smithy ดีๆเองครับ smithy พกพา โอ้ย setting โอเคนะครับ เดี๋ยวเอาไฟมาก่อน pick up แล้วเดี๋ยวผมจะให้เจ้าสไปโนตามมานะครับผม เดี๋ยวขอปรับเจ้าสไปโนก่อนให้มันเป็น Active Target แล้วก็ Follow นะครับ Stop ก่อน ให้สไปโนตามมานะครับ เอา สไปโนเฉยเลยนะครับผม เอา มีค่าสลบขึ้นนะครับผม น่าจะยัง ถือใส่ไอ้นั่น มันก็เลยมีค่าสลบนะครับ แต่ผมขอเก็บเบอร์รี่ก่อน ถึงขนาดนี้ยังมีเบอร์รี่เลยนะครับ น่าจะอยู่ในสไปโนเยอะเลยนะครับ สไปโนฟาร์มเยอะ น่าจะมีเบอร์รี่บ้างที่ drop มาจากสไปโน ไม่มีนะครับผม สำหรับเบอร์รี่ขาวนะครับ สามารถ ดับค่าสลบได้นะครับทำให้ค่าสลบลดน้อยลงนะครับ รู้สึกว่ามันไม่ค่อยช่วยอะไรเลยนะครับ Stamina เลือดมา657นะครับ stamina มา1,265เอ้ย2,000เอ้ย1,275ออกซิเจน195 damage เป็นเปอร์เซ็นต์198นะครับ speed 100%นะครับ แต่ speed ค่อนข้างช้า เจ้าอาเจนนะครับ เหมาะกับการเดินทางนะครับ สไปโนตามารุ เอาเฮ้ยเจอเสือนะครับ สไปโน หนูไม่ช่วยเลยลูก ตีตีตี นี่นะครับ พาเจนมาฟาร์มเมลอาเจนมี buff นะครับ ถ้าเกิดว่าเสียเลือดก็น่าจะมี นี่ขึ้นมา อันนี้เป็นท่า ขึ้น อันนี้ก็ลงต่อ เจออาเจนนะครับผม ดูหน่อยเลเวลเท่าไหร่นะครับอาเจน2ตัวนี้เลเวล8ตัวหนึ่งเลเวล3นะครับตายไป แล้วตอนนี้ต้องกลับบ้านให้ได้นะครับไม่งั้นเราจะไม่ได้กลับบ้านกัน EP หน้าผมว่าผมจะจับเจ้าเสือนะครับ โอเคนะครับผมได้คิดว่าเราจะต้อง เพิ่มเสียงหน่อยครับ เสียงเกมหายนะครับผม ข้าหมู ตัวนี้สีสวยดีนะครับ ผมว่านะ จะไปหนู ไปโนหายนะครับตอนนี้ ไปโนหนูอยู่ไหนลูกอ๋ออยู่นี่ครับไปโนว่าหายไปไหน จะลองให้ damage ถือว่าไม่แรงนะครับ แต่เลือดมาเยอะนะครับสำหรับอาเจนเนี่ย อัพ damage ไปนะครับ จะได้หดหูด speed ถือว่าช้านะครับ แต่ damage ขึ้นดีนะครับถ้าจับ ตัวเลเวลเยอะ ถ้าเป็นจับตัวเลเวลน้อยๆผมแนะนำให้จับตัวเลเวลเยอะๆนะครับถ้าจับตัวเลเวลเยอะๆมันจะเพิ่มเลเวลมันจะเวลาเพิ่มมันจะได้เยอะนะครับแต่ว่า ตัวเลเวลน้อยเวลาเพิ่มมันไม่ค่อยได้เยอะหรอกครับ มาโอเคครับ สำหรับอาเจนนี่200ถึง500อยู่นะครับ เจ้าตัวนี้เลเวล20เลยนะครับ ก็มาฆ่ามันนะครับ แต่มันไม่น้อยเท่าไหร่ครับเนื่องจากเจ้าตัวนี้ไม่ได้ทำ damage นะครับมันจะแค่การผลักเรานะครับ ไปนะครับขอต่อไปตัวถึงบ้านเลยแล้วกันนะครับโอเคนะครับตอนนี้มาถึงบ้านแล้วนะ ผมจะพาเจ้าเจนมาฟาร์มเวลนะเพราะว่าเจนนี่แบบ damage อย่างน้อย <laughs> ผมว่าแล้วเจ้าอาเจนเนี่ยเหมาะสมกับการเดินทางมากกว่าการต่อสู้นะครับ วันนี้ผมจะพาอาเจนไปที่เกาะ ที่อยู่ใกล้ๆบ้านผมนะ แต่ว่าจุดนั้นมันมีไดโนเสาร์โหดค่อนข้างเยอะนะ ไม่ว่าจะเป็นแรปเตอร์คาโนทีเร็กกับสไปโนแต่ทีเร็กกับสไปโนคาโนนี่ไม่ค่อยเจอบ่อย นะครับ เกาะนี้แหละผมเคยเจออัลฟาค่ะไออัลฟาเล็กด้วย แต่ว่าผมได้ทำการโทรที่เซรั่มก็หายไป เยอะเฮ้ย อาเจนอยู่บนภูเขานะเว้ยเย้เฮ้ย เก็บกันมากสิเลย เย้ เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย เอาเฮ้ยดีโมโฟดอนมา เป็นลูก พ่อจัดการเอง อัพ damage ไม่ลูก ลูกหายไปไหนแล้ว ตรงนี้เหรอครับ หายไปไหนแล้วอาเจนหนู ไม่โหดไม่ได้ อาเจน โอเคนะครับอาเจนอยู่ด้านบนสุดเลย ก็ว่าแล้วว่าทำไมมีขี้ตกลงมา โอ้ได้ยินเปล่าเนี่ย มันทำอะไรอีกแล้วเนี่ย เอ๊ะสู้ทั้งวันก็ไม่จบหรอกลูก ลูกได้ยินป่ะไหม โอเคนะครับตอนนี้ผมได้เจอปัญหานะก็คืออาเจนมันไม่ยอมลงมาแล้วครับ งั้นผมจะโทรที่เซฟเรียกเจ้าอาเจนนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ ผมนี่ นั่นแหละ พอฝนตกโบยบิน เกิดมาบนฟ้า ก็หลับ ก่อนนะครับผม ปั่นจักรยาน ด้วยตุ้มโอมาและปี2ในเกมอาร์คครับไม่ใช่ในชีวิตจริง เจลอยฟ้าได้ แล้วผมจะทำการ นี่ไฟ นี่นะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะสอนวิธีการย้อมสีไดโนเสาร์ด้วยนะครับ จะย้อมกับอาเจนนี่แหละครับ บทลงโทษของเจ้าอาเจน สาเหตุที่ไม่รับพ่อ เฮ้ย เอาล่ะ น่าจะต้องอีกนานเลยเลยครับผม เฮ้ย ซึ่งการย้อมสีเนี่ยก็จะได้เลเวลด้วยนะครับ แต่จะได้แค่100เลเวลแบบธรรมดาเลยนะครับ แต่วิธีที่จะได้เพิ่มนะครับ เวลาย้อมสีแล้วเลเวลมันจะได้อัพเยอะขึ้นนะครับ วิธีนั้นก็คือคุณก็ต้องไปเติมนะครับผม ไปเติมอย่างเดียวนะครับ เติมไปในไดโนเสาร์ใส่แว่นนี่เลยครับ นะ725 บาท โคตรแพง ผมไม่เติมหรอกครับ เพราะผมคือสาย แต่ว่าถ้าเกิดว่าผมมีเงินผมก็อาจจะเติมได้นะ เพราะว่าเพื่อความ เมามันในการรับชม โอ้ย เดี๋ยววันนี้จะย้อมอาเจนเป็นสีขาวนะครับ สีขาวนี่แหละ มีสีเดียวแล้วนะครับ ไม่มีสีอื่นแล้ว เปิดประตูบ้านสักหน่อย บอกเลยไดโนเสาร์ผมเยอะมาก แต่ก็ไม่ได้เยอะมาก เอาสักเดี๋ยว โอ้โหเกือบแล้ว เอาสักสองครั้งแล้วกันนะครับ เอลลอย เอาสองสีเอาสองครั้งนี่แหละ ก็จะได้มาสี่อันแล้วก็ย้อมไปน่าจะเป็นสีขาวน่าจะได้สวยๆหน่อยอาเจน นี่นะสีมันยังไม่ออกเลย สีมันยังไม่ออกมากนะครับ รอนานอะ โอเคขอตัดไปตอนย้อมตัวในนี่เสร็จเลยแล้วกันนะครับ ซึ่งวิธีการย้อมสีมันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรมากนะครับเราก็แค่ย้อมสีไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้สีที่เราจนพอใจนะครับผมซึ่งผมก็ได้ปนสีส้มไปด้วยนิดนึงนะครับแล้วก็สีที่เหลือก็จะเป็นสี ขาวนะครับ มาเลยอาเจนเนี่ย ซึ่งเราก็ต้องเป็นแบบนี้นะครับผมซึ่งเราก็ต้องมีสีก่อนนะแล้วก็มี amber เอาไป ทุบกับครกนะครับแล้วมันก็จะได้เป็น มันก็จะได้เป็นผง amber นะครับหรือเรียกง่ายว่า ผง up level หรือไม่ก็ ง่ายๆว่า protein dust นั่นแหละครับ Protein dust Protein dust ก็มีประโยชน์ตัวที่ก็ย้อมสีไดโนเสาร์แล้วก็ up level เราแล้วก็ไดโนเสาร์นะครับ ซึ่งเจ้า อาเจนเนี่ย เขาบอกเลยนะว่า speed มันก็ไม่ได้ไวมากนะครับ แต่ว่าก็ ใช้ได้ โอเคเดี๋ยวขอตัดไปตอนที่ย้อมเสร็จเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับทุกคนสีที่ได้ก็เป็นแบบสีนี้นะครับ ถือว่าใช้ได้ เยี่ยม